สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูน สามวาวันนี้นะครับ พาท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมกันบ้างนะครับ ยังตั้งแต่ผมทำคลิปมาเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงสมเด็จบางขุนพรหมเลยนะครับ แต่สมเด็จบางขุนพรหมที่จะพูดถึงเนี่ยก็เป็นสมเด็จบางขุนพรหมรุ่นหลังนะครับ ก็คือรุ่นปีสามหนึ่งนะครับ องค์นี้ ปีสามหนึ่งนะครับ เรียงไปเลยปีสามเก้า หนาพิเศษ ปีสามเก้าเป็นพิมพ์พระประธานหมดเลยนะครับ ปีสามเก้าเนี่ยมีสององค์ หนาพิเศษหนึ่งองค์ ธรรมดาหนึ่งองค์ แล้วก็เป็นปี สี่สามนะครับ ปีสี่สามรุ่นอุดมมงคล แล้วก็ปี ห้าสี่นะครับ รุ่น รุ่น มีหลายรุ่นนะครับ รุ่นอมตะ มหามงคลนะครับ ก็เป็นสององค์หลังเนี่ยจะเป็นโรยผงเก่านะครับ จะเห็นมีผงเก่า ผงกรุ ของบางขุนพรหมก็คือเป็นชิ้นส่วนของสมเด็จบางขุนพรหมที่เปิดกุเมื่อ สองพันห้าร้อย นะครับ คราวนี้เรามาไล่เรียงกันว่า แต่ละองค์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ปีสามหนึ่งก่อนเลยนะครับ ปีสามหนึ่งเนี่ย ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยปีสามหนึ่ง ก็ไม่ได้ใหญ่กว่าแล้วนะครับเนี่ย ปีสามหนึ่ง ปีสามเก้าเนี่ยถ้าใหญ่พิเศษหนาพิเศษเนี่ยจะใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงดูนะครับ ปีสามหนึ่งเนี่ยพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์เกตจุดนะครับ พิมพ์พระประธานเนี่ยจะปีสามหนึ่งเนี่ยจะมีหลายพิมพ์ด้วยกัน อันนี้เขาเรียกพิมพ์เกตจุดเห็นไหมฮะเกตมีจุด แล้วก็ ปีสามหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งตัดมือตัดเครื่องนะครับ อันนี้เป็น ตัดเครื่องนะครับ มีรอยปั๊ม นะครับ ตัดเครื่องเนี่ยจะมีรอย ตรงๆเนี่ยนะครับ มีรอยแขนงตรงๆ ถ้าตัดมือก็ราคาก็จะแพงกว่านะครับ ตัดเครื่องเนี่ยก็ เนื้อขาวเนี่ยสะท้อนไฟนะครับ ตัดเครื่องก็จะมีเส้นขีดขีดตรงๆนะครับ ถ้าตัดมือก็จะเป็นเส้นทะแยงทะแยง ก็ แรกๆที่ไปเช่านะครับห้าสิบเก้าบาทเนี่ย เขาจะมีทั้งตัดมือตัดเครื่องมีหนามีเอ้มีลึกมีพิมพ์ลึกพิมพ์ ตื้นนะครับ ก็ มีหลากหลายพิมพ์นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ราคาหลากหลายมากเลยนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์นิยมลึกๆพิมพ์ลึก A อะไรเนี่ยนะครับก็ราคาแพง ถ้านี้ธรรมดาก็ ตัดเครื่องแล้วก็ธรรมดานี้ก็ประมาณอยู่ในหลักพันต้นนะครับพันต้นหรือพันเศษ ปีสามหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะปั๊มตากลมๆเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตาก็จะเลือนไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีจุด นี่นะครับ เนี่ยมีจุดกลมๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยปั๊มเครื่องนะครับมีจุดกลม แล้วก็เนื้อหาก็เป็นอย่างนี้นะครับมีคราบแป้งฝ้านวล ถ้าเนื้อหาผิดจากนี้ก็ ต้องผ่านก่อนแล้วนะครับ จะมีหลายพิมพ์ด้วยกันและเนื้อหาต้องเป็นอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ ไม่ไม่น่าจะผิดเพี้ยนจากนี้สักเท่าไหร่นะครับ เนื้อต้องมีฝ้าขาวจับเนี่ยนะครับ รุ่นนี้นะครับก็มี หลายพิมพ์นะครับเป็นชุดก็มีนะครับ เนี่ยจะมีเม็ดมวลสารอยู่ เห็นไหมฮะมีเม็ดมวลสารสมเด็จอยู่ จะมีแบบโรยผงเก่าก็มีนะครับ แล้วก็ คณาจารย์ปลุกเสกนะครับรุ่นปีสามหนึ่งเนี่ยมี หลวงพ่อแพรนะครับ มีท่านเจ้าคุณสุพจน์วัดสุทัศน์ มีหลวงพ่ออุตตมะ หลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรหลวงพ่อละมูล นะครับวัดเสด็จหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ อาจารย์นองวัดทรายขาวด้วยนะครับรุ่นนี้ แล้วก็หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับมวลสารก็ใช้มวลสาร ของสมเด็จ ที่เปิดกรุปี สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มวลสารจากปี ศูนย์เก้า จากปี หนึ่งเจ็ด นะครับมาเป็นมวลสารในการจัดทำพระรุ่นนี้ซึ่งพระปี สามหนึ่ง เนี่ย ก็เชื่อว่ามีผงมวลสาร รุ่นเก่า ผสมไว้ค่อนข้างจะมากทีเดียวนะครับเป็นรองก็ ศูนย์เจ็ด ไอ้ ศูนย์เก้า กับ หนึ่งเจ็ด นะครับ ส่วนรุ่นต่อๆมาเนี่ยผงก็น่าจะ ต้องค่อยๆทยอยลดน้อยลงไปแต่ว่าทางวัดเนี่ยเขาก็เฉลี่ยแบ่งไว้นะครับว่า ไม่ให้ผงเนี่ยหมดไปจากวัดเพราะว่าอาจจะได้ไว้ทำพระ ในโอกาสต่อๆไปนะครับพิมพ์พระประธานของวัด บางขุนพรหมเนี่ย ก็เป็นแม่พิมพ์ที่ แกะมาจาก คล้ายๆว่าเขาก็ปรับปรุงแม่พิมพ์มาจากปี หนึ่งเจ็ด นะครับปี หนึ่งเจ็ด เนี่ยเป็นแม่พิมพ์ที่ช่างเกษมมงคลเจริญนะฮะในช่างเกษมมงคลเจริญได้แกะแม่พิมพ์ไว้อย่าง งดงามมากเลยนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมปี หนึ่งเจ็ด เนี่ยถึง สวยงามมากพิมพ์พระประธานแล้วก็ลดหลั่นลงมาก็มาเป็นปีสามหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นแม่พิมพ์ที่มีความงดงามมากนะครับ ทรงพระประธานเนี่ยเพื่อนๆถามน้องๆถามมาว่า สมเด็จ วัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดเกศชโยเนี่ย น่าจะแขวนองค์ไหน จะ จะ จะสวยกว่ากันหรือว่าจะสง่ากว่ากันนะครับผมว่าก็แล้วแต่ ความชอบของพวกเรานะครับว่าเราชอบ แบบไหนเพราะคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกันนะครับ ตอบยากทีเดียวแต่ก็ได้แต่แนะนำว่าพระรุ่นนี้เป็นอย่างไร มีพิมพ์ทรงอย่างไรใครเป็นคนแกะ แล้วก็ เปรียบเทียบกันนะครับและท่านก็ต้อง ตัดสินใจเองว่าท่านจะ ชอบที่จะขึ้นคอเป็นประธาน ของพวงพระของท่านเนี่ยองค์ไหนดี ซึ่งก็ต้องดูเองนะครับเพราะว่าแนะนำได้เพียงแต่ว่า ชี้แนะเท่านั้นนะครับไปตอบแทน พวกเราเองไม่ได้เพราะว่า คนชอบไม่เหมือนกันนะครับ ปีสามหนึ่งก็แนะนำว่าสวยทีเดียวนะครับพิมพ์สวยมากนะครับมีความอ่อนช้อย นะครับ ต่อไปนะครับปีสามหนึ่งลองดูพิมพ์อื่นบ้างนะครับ ก็มีวันนี้ก็มี อีกหลายพิมพ์นะครับเช่น อันนี้เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ เนื้อหาก็เหมือนกันนะครับ ปีสามหนึ่งก็ประมาณ สามสิบกว่าปีแล้วนะครับ มาถึงวันนี้ก็ประมาณ สามสิบเจ็ดปีเข้าไปแล้วนะครับเนื้อหามวลสารก็ เริ่มมีการหดตัวบ้างแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ มีมวลสารเนี่ยค่อนข้างที่จะกอดรัดตัวเป็น ริ้วๆเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่ถึง พระ หลวงปู่นาคนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนี้ค่อนข้างที่จะเก่า กว่ามากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระผงยุคใหม่ ที่น่าจับตามองนะครับว่า จะเป็นพระที่มีราคาสูงขึ้นในอนาคตแน่นอน รีบเก็บกันไว้นะครับของบางขุนพรหมเนี่ยมีมวลสารเก่าเยอะเพราะว่าพระที่แตกหักจากการอันนี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ อีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นพิมพ์ เกศบัวตูมนะครับพิมพ์เกศบัวตูมเนี่ยเห็นไหมฮะพักๆค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีจุดๆของบางขุนพรหมเนี่ยเขาจะชอบมีจุดๆขึ้นเยอะนะครับ บางทีก็เป็นจากแม่พิมพ์ที่เขาเจตนา ทำให้มีจุด เกิดขึ้นเพื่อเป็น ตำหนิในการที่จะ ดูนะครับในการที่จะดู ว่าแยกเก๊แท้องค์ไหนนะครับ ซึ่งบางขุนพระบางขุนพรหมเนี่ยมีหลายพิมพ์ด้วยกันนะครับ ให้เช่าหาสะสมเนี่ยก็เป็น สิ่งที่ ให้นักสะสมเนี่ยได้เลือกสะสม อันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นปั๊มเครื่องนะครับรุ่นนี้ก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับปีสามหนึ่งเนี่ย ปั๊มเครื่องก็จะมีรอยครูดตรงๆนะครับ เนื้อหาเป็นทำนองเดียวกันหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับมาดูปีสามเก้าบ้าง สามเก้าเนี่ยมีผมนำมาให้ชมสองพิมพ์นะครับ ก็เป็นพิมพ์ พระประธาน นะครับพิมพ์พระประธาน ซึ่ง รุ่นนี้ ไม่ได้เอาผสมผงเก่าไม่ได้เอาผงแบบมาโรยนะครับ ไม่ทราบมีมีอย่างโรยผงเก่าหรือเปล่านะครับ รุ่นนี้มีแบบหนาแบบบางนะครับเนี่ย มีแบบหนาแบบบาง ใหญ่พิเศษนะครับ องค์ใหญ่พิเศษเนี่ยหนาหนามากเลยนะครับ แล้วก็ใหญ่ เวลาใส่กรอบพระนี่น่าจะลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่าองค์ค่อนข้างใหญ่ แต่เนื้อมวลสารเนี่ยเยอะ นะครับส่วนบางเนี่ยก็ ก็บางกว่าเยอะเลยนะครับแต่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเหมือนกัน ก็เพื่อนๆก็เลือกดูนะครับว่าจะใส่องค์ไหนเหมาะสม แต่เมื่อเทียบกับปีสามหนึ่งแล้วเนี่ยผมว่าปีสามหนึ่งเนี่ย สวยสวยกว่านะครับปี สามเก้าเนี่ย ดูแล้วจะค่อนข้างที่จะ พิมพ์ทรงเนี่ยจะล่ำใหญ่กว่า ปีสามหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนช้อยกว่านะครับ แต่ว่าปีสามเก้าเนี่ยความหนาเนี่ย หนาดีนะครับความทนทานในการที่จะ คล้องคอเนี่ยก็ ดีกว่านะครับเพราะว่า ถ้าพระบางเกินไปพระผงเนี่ยถ้าบางเกินไปเนี่ย แตกหักได้ง่ายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าที่แตกหักเนี่ยก็จะมี <laughs> ผมเองทำ ทำหลุดมือในบางที ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ก็ แตกได้ง่ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดสังเกตก็คือมีจุด อยู่ที่ข้างฐานนะครับเนี่ยก็จะมีจุด นะครับนี้เป็นปีสามเก้าซึ่งปั๊มตาก็จะไม่เหมือนกันนะครับปั๊มตาเนี่ยจะเป็นตาเจดีย์มี มีหน้ามุกอยู่ด้านด้านตรงกลางนะครับ แล้วเขาก็ยังมีเทคนิคอีกอันหนึ่งคืออันนี้มีเส้น ตัดถ้ามีเส้นตัดเนี่ยเก่ากว่า คล้ายๆว่าบล็อกยางรุ่นแรก ถ้าไม่มีเส้นตรงนี้นะฮะไม่มีเส้น ไม่มีเส้นมาถึงขอบในเนี่ย เนี่ยอันนี้ไม่มีเส้นถึงขอบในอันนี้มีเส้นถึงขอบใน ก็เป็นตายางยุคแรกกับยุคสอง แต่ก็สร้างรุ่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่า ตายางเนี่ยอาจจะใช้คนละตัวกัน นะครับ คนเล่นเนี่ยเขาก็ช่างสังเกตนะครับว่าอันไหนทำก่อนทำหลังแต่จริงๆแล้วทำใกล้ๆกันนะครับ คราวนี้มาดูรุ่น เนื้อโรยผงกันบ้างนะครับเนื้อโรยผงเนี่ยหลังๆเนี่ยผม เห็นเขาเช่าโรยผงเนี่ยราคาขึ้นดี นะครับราคาเนี่ยจะจะขึ้นไวกว่าไม่โรยผงนะครับ ก็เลยมาเช่าพระโรยผงบ้างนะครับ แล้วพระโรยผงเนี่ยค่อนข้างทำน้อยมีจำนวนจำกัด นะครับ ก็เลยตอนหลังเนี่ยเช่าแต่พระโรยผงเก่า ไม่โรยเนี่ยออกจากวัดร้อยเดียวนะครับถ้าโรยผงเนี่ย ก็จะสี่ร้อย ห้าร้อย สามร้อยประมาณเนี่ยนะครับ แล้วก็กล่องเนี่ยก็ รุ่นอุดมมงคลเนี่ยจะกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ รุ่นอุดมมงคลเห็นไหมฮะอุดมมงคล กล่องสีม่วงนะครับ แล้วก็รุ่น รุ่นอมตะมหามงคล นะครับกล่องสีแดง แล้วก็เขายังแยกอีกนะครับถ้าคนละ พิมพ์เนี่ยก็แยกสีข้างหลังอีก ซึ่งองค์แรกเนี่ยนะครับองค์ซ้ายเนี่ยก็จะเป็น รุ่น อุดมมงคลปีสี่สามนะครับ องค์ขวา องค์ขวามือของเราก็จะเป็นรุ่นอมตะมหามงคลปีห้าสี่นะครับ เนื้อพระก็ ยังดูสดกว่าปีสามหนึ่งอันนี้เห็นไหมมีมวลสารเนี่ย เป็นชิ้นเลยนะครับตอนหลังเนี่ยเขาโรยแบบเป็นชิ้นเลย จะได้เห็นเห็นเลยว่าโรยมวลสารเก่า ไม่งั้นเนี่ยถ้าผสมไปในเนื้อพระเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น นะครับตอนหลังเนี่ยเขาเลยโรยเลย โรยด้านหน้าให้เป็นชิ้นๆเลยเห็นว่าสมเด็จบางขุนพรหมที่แตกหักจากการเปิดกุเนี่ย เขาก็เอามาตำแล้วก็มา โรยด้านหน้านะครับแล้วก็ปั๊มพระ ตอนปั๊มพระนะครับ มวลสารเป็นชิ้นเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราได้ มวลสารของสมเด็จโตนะครับยุคที่สมเด็จโตปลุกเสกนะครับ ปีสี่สามเนี่ยพิมพ์พิมพ์ทรงก็ ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน สรุปแล้วพิมพ์ทรงปีสามหนึ่งเนี่ยน่าจะสวยงามกว่าเพื่อนเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ได้มวลสารเก่า ตอนนี้ไม่ทราบว่าทางวัดยังมีรุ่นเหล่านี้อยู่ไหมครับน่าจะยังมีอยู่นะครับแต่ว่าราคาอาจจะไม่ใช่ราคาเดิมแล้ว ราคาก็จะขึ้นไปนะครับเพื่อนๆสนใจก็ไปเช่าทำบุญที่วัดได้นะครับ หรือจะจะแบ่งจากผมก็ยินดีนะครับนะครับแต่ว่าพระผงเนี่ย เสียว วันตอนเวลาส่งเนี่ยนะครับโอกาสแตกหักเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะครับในการที่จะแพ็ค ผงเก่าเนี่ยผมว่า จะหมดไปเรื่อยๆแล้วนะครับที่วัดบางขุนพรหมเนี่ยที่วัดใหม่มัตตรสเนี่ยนะครับอมตะรส เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ รีบเช่ากันนะครับรุ่นเก่าๆเนี่ย เท่าที่เราจะพอเช่าได้นะครับเพราะว่ารุ่นเก่าอย่างปี ศูนย์เก้า ราคาก็หลักหมื่นนะครับหลายหมื่น ปีหนึ่งเจ็ดถ้าเป็นพิมพ์ประธานก็หลักหมื่นนะครับ ปีสามหนึ่งเนี่ยผมว่าเรายังพอที่จะเช่าหาได้นะครับ แล้วก็ อันนี้เห็นไหมฮะมีเริ่มมีกระผมทำตกวันนั้นทำตกทั้งกล่องฮะทำตกทั้งกล่องเนี่ยแตกไปกล่องแตกไปองค์หนึ่งนะครับ มีเจดีย์ไม่เหมือนกันนะฮะเห็นไหมฮะปี ตายางเนี่ยจะไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะครับ ตายางปีสามหนึ่งก็จะเป็นกลมๆนะครับ อันนี้ปีสามหนึ่งตายางเป็นกลมนะครับปีสามเก้าตายางเป็นเจดีย์ อันนี้เกินกลมเล็กแล้วก็มีเจดีย์อยู่ข้างในนะครับอันนี้เป็นเจดีย์มีหน้าบันนะครับอันนี้ก็เป็นเจดีย์ เล็กหน่อย ปี ห้าสี่เนี่ยเป็นเจดีย์ใหญ่แต่เป็นเส้นบาง แต่ดูลักษณะนะครับเขาจะตั้งใจทำให้ โย้ไปหน่อยๆนะฮะเห็นไหมเจดีย์เนี่ยเขาจะไม่ได้กลม เขาจะโยเอียงๆเนี่ยเพื่อ เพื่อให้เป็น จุดสังเกตนะครับเนี่ยเขาจะต้องตายาง จดจำตายางให้ดีนะครับเพราะตายางเนี่ยเขาจะมีเจตนาที่จะทำให้ ให้ปลอมได้ยากนะครับ ของปลอมเนี่ยก็จะ ต้องปลอมตายางด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตายางเนี่ย ก็ของปลอมก็จะไม่เหมือนนะครับของแท้ ก็สังเกตตายางด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยนำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่า สมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย รุ่นที่เรายังพอหาได้ ถ้าเทียบกับของวัดเกตชัยโย วัดระฆัง แล้วน่าจะเช่าองค์ไหนนะครับ อย่างปีสามหนึ่งของบางขุนพรหมเนี่ยราคาพันขึ้นนะครับตามที่เช่าทั่วไป แต่ถ้าที่วัดเนี่ยไม่ไม่ทราบมีหรือมีมีเหมือนกันนะแต่น่าจะก็หลักพันต้น ส่วนปีสามเก้าปีห้าปีสี่สามแล้วก็ปีห้าสี่เนี่ยน่าจะที่วัดยังพอมีอยู่แต่ราคาก็จะขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆสนใจเนี่ยก็ลองติดตามเช่าบูชาที่วัดได้นะครับ ไม่ทราบว่าที่วัดเนี่ยเขามีบริการส่งไปรษณีย์หรือเปล่านะครับ ลองตรวจสอบทางหน้าเพจของวัดใหม่อมตรสดูได้นะครับ วันนี้บูน สามวาก็นำมาให้ท่านชมเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าก็จะนำมาเทียบกันนะครับ ระหว่างปีสามหนึ่งของวัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมแล้วก็ของวัดเกตชัยโย ถ้าของวัดระฆังนี่ก็ปีสามหนึ่งไม่มีนะครับ แต่อาจจะมีปีสองสามซึ่งก็เป็นรุ่นหนึ่งร้อยแปดปี ถ้าปีสามสามก็จะเป็นรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับ ลองดูนะครับ ว่าท่านสนใจพระสมเด็จของวัดไหน ซึ่งจะเหมาะสมกับท่านนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ